เอาใส่เมียดยังหายใจไปขายแบบเศร้าโควิดแล้วเมีย
โอ้โทษเด้อยายลืมตักข้าว มาจะมากินข้าวนำยายเด้อ สุขุสุคน <laughs> สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ แล้วก็ผู้กำลังสิมาเป็น FC นะคะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้แม่ติ๋วจ้า ขอบคุณนะคะ ฮ้อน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 ตำแตงเพิ่งแล้วจ้า ตำแตงไข่ต้มนะคะ นี่คือตำแตงน้ำปูจ้า ปลาหมึกทอดแม่หวานส่งมาให้จ้า มาเด้อค่ะเด้อกินข้าวนำกันจ้า น้องๆสุขุสุขคนจ้า ทั่วโลกเลยจ้า FC ยายติ๋ว 2,000 กว่าคนมากินข้าวเด้อค่ะเด้อ ตำแตงน้ำปูน้ำปูย่าแอกาส่งมาให้ยังบ่เบิดเด้อจ้ากับคุณยายเลี้ยงหลาน มาแม่หวานน้องแก้วกินข้าว แซ่บ ตำแตงต้องกับไข่ต้มเนาะค่ะเนาะเข้ากัน ไข่กับแพงขึ้นเด้อค่ะเด้อ หน่วยน้อยลงแต่แพงขึ้น
บ่มีฮอดไข่สิเฮ็ดขาย
บ่มีฮอดไข่สิขายจ้านี่เอาลอยลงเลย มาเด้อยายกอดยายสอนตำแตง แซ่บๆจ้ะ ตำแตงไข่ต้มมันไม่แนวเข้ากันเนาะค่ะเนาะ
แตกว่ะ เอามันใหม่ มันพอง
แซ่บจ้ะ
แม่ แม่เป็น power bank มันพอง
บ่ต้องใช้
พองขึ้นมาเลย เนาะ แบตมันบวม
บ่ต้องใช้ มาเคมึง มันก็สิเปลี่ยนแบตบ่ได้ดอก โอ้เผ็ดจ้ะ พริก 11 เม็ด
Power bank ป้าพังแล้ว
อะไรอ่ะ
ใช้ให้น้องพาวไม่ได้ละมันบวมแบตมันพังแบตมันบวม
แบตมันบวมทั้งอันใหม่แล้วก็อันเก่าเลยเหรอ
นี่ไง
มันบวมทั้ง
มันจะระเบิด ใช้ไม่ได้
ใส่บักเขือเทศหน่วยหนึ่งจ้ะ
เดี๋ยวมันระเบิดเอาไว้ให้พ่อเองคนเดียวมันบวมใช้มือใช้ไม่ได้ มันจะงัดออกแล้วนะ
แซ่บหลาย ตำแต่พอกินแตงหน่วยหนึ่ง
โอ้แบตมันบวม
แตงร้านหนึ่งลูก
แบตมันบวมจนแทบต่อเข้าหากันไม่ได้เลย
เอาเลยนะ
คนมือแห้งหรือคนมือเปียกก็ไม่กล้าจับสักคน
เอามานั่งดู พ่อจะไปนอนข้างล่าง
หนูจะนอนเล่นอยู่ตรงนี้
ปลาหมึกไข่
หนูนอนเล่นที่
แล้วก็ใส่กระติกไว้นี่
ลืม
โอเค
ยายหวานท่วงนี่นี่
แล้วก็กิน
หิวข้าว
เอา
หิวข้าวแห้งลืมกินขนมลดความสวย มาเด้อค่ะเด้อ2 เม็ด
ทำอะไรดีใจใจอะไรไม่มีที่รักป้า
โอ้ย
พาไป
เอาของคำไปก่อนนะ น่าจะรู้
น้ำแข็งป้าใส่กระติกไว้ให้แล้วนะไปจับกินได้
เขามาละลืมหน้าลืมหลังจ้ะ
รู้นะ
มาจ้ะ
หนูได้ไหมไหม
ได้
เอาใส่ผิดด้านด้านนั้นไม่มีเหล็ก โอ้คิดว่าด้านมีเหล็กเป็นด้านที่ไม่มีเหล็ก
แซ่บแซ่บแซ่บ เอาสวยห้อนๆ
ไฟ ป้าลองชาร์จปลั๊กก่อนไหม ลองชาร์จปลั๊กมันก่อน พ่อไปชาร์จปลั๊ก
ที่จริงว่าจะไม่ได้แต่ตำแตงกันซื้อแล้วจ้ะ ไปเมืองช่องหนึ่ง ช่องอันแม่จูเนาะ แล้วตำแตงกุ้งแล้วตัวใหญ่ใหญ่เป็นตะแซ่บเอากุ้งออกมาแล้ว เอากุ้งเอาลูกชิ้นเอาหมูยอออกมาแล้ว ตำแตงแล้วหิวเข่าว บ่ใส่เลยตั้งน้ำน้ำนั่นเดือด เก็บเข้าตู้เย็นคือเก่าจ้ะ <laughs> ลูกบอกทอดปลาหมึกไว้ให้ละ มากินทอดปลาหมึกอีกซะ กับต้มไข่
คือซอง
ข้าวเอก
ครับ
ครึ่งซองเลยนะ
คือซองเป็นซอง มันเป็นอย่างนอ
ตำแตงต้มไข่ปลาหมึก กุ้งรสตัวใหญ่ๆเป็นตาแซ่บตาแซ่บ มึงจบคลิปแล้วอยากกินตำแตงเลย เสียเอากุ้งเอาหมูยอลูกชิ้น มาลวกอย่างละเล็กละหน่อยกุ้งจักสี่หาตัวให้เคล้าไว้ หิวข้าวก่อนจ้ะพี่น้อง นี่ละ คนเบาหวานท่านหิวต้องได้กินโลดได้จ้ะถ้าไม่หิวไม่กินไว้เบิดมือก็บ่กินจ้ะ ท่านหิวกับบ่มเขาเลย แซ่บ ปลาหมึกนี่ก็แซ่บ ปลาหมึกไข่ แต่ว่าเพิ่นไข่น้อย ช่วงนี้บ่แม่นยามไข่เพิ่นอยากมันจริง แล้วก็บ่เค็มน้ำปลาหมึก แต่ว่าจะติ๋วล้างซะก่อนที่ค่อยทอด ล้างสองน้ำออกแล้วค่อยทอด โตมันใสเห็นบ่จ้ะนี่ถ้าเฮาล้างแล้วค่อยทอดโตมันจะใสจังซี่จ้ะ
ก็ฉีกหรือเปล่า เด็บยาวเลย
แม่หวานส่งมาให้ มือสั่น หิวจนมือสั่น คลิปยาวแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะกินเบิดนี่แหละจ้ะ ตำแตงก็จะกินเลนเบิดได้อจ้ะเด้อ อยากจะเหลือปลาหมึก <laughs> กับไข่ตัวหนึ่งไว้หลาน ก็ขอจบคลิปก่อนจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันจ้าบ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ
โอ้โห ขายแม่ป้า